เรียนคณะกรรมการพิจารณาโครงการปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิฉันผู้ร่วมรับผิดชอบโครงการ วันนี้ขอนำเสนอ โครงการยกระดับมาตรฐานการผลิตน้ำบูดูในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส โดยมีอาจารย์ผู้รับผิดชอบโครงการ อาจารย์วรรษมน วัฑฒนายน อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สำหรับพื้นที่ดำเนินโครงการ คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มน้ำบูดูบ้านบือราเป๊ะ สี่สิบแปดทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส โดยมีประธานกลุ่ม ชื่อนางสาวมูไอนิน บีรูค่ะ สำหรับที่มาของโครงการ หนึ่ง ผู้ประกอบการยังขาดกระบวนการผลิตน้ำบูดูที่ไม่มีคุณภาพมาตรฐาน สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปจากน้ำบูดูที่ไม่หลากหลาย สาม ผู้ประกอบการยังขาดองค์ความรู้การนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมมาใช้ในกระบวนการพัฒนาผลิตน้ำบูดู สี่ ฉลากสินค้าและบรรจุภัณฑ์ไม่น่าสนใจ ไม่โดด ไม่โดดเด่น ห้า ขาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ และขาดการพัฒนาการตลาด สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ หนึ่ง เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานในกระบวนการผลิตน้ำบูดูในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส สอง เพื่อแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำบูดูให้มีความหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค สาม เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ เพื่อสร้างธุรกิจเชิงพาณิชย์ และพัฒนาความเป็นอยู่ของคนในชุมชนสู่ความยั่งยืนต่อไป ผลการดำเนินงานในปีที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง เกษตรกรสามารถพัฒนากระบวนการผลิตน้ำบูดูที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน สะอาดปลอดภัย และถูกสุขลักษณะอนามัย สอง เกษตรกรมีการรักษาคุณภาพสารอาหาร และคุณค่าทางโภชนาการของน้ำบูดู เพื่อรองรับมาตรฐาน สาม มีการนำผลผลิตน้ำบูดูมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ กระบวนการถ่ายทอดเทคโนโลยีในปีที่สอง หนึ่ง การถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำบูดูเพื่อเพิ่มมูลค่า สอง การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้มีความน่าสนใจ สาม การถ่ายทอดเทคโนโลยีการยืดอายุผลิตภัณฑ์น้ำบูดูต่างๆ สี่ กิจกรรมการทดลองตลาด ส่วนปีที่สาม หนึ่ง กิจกรรมการยกระดับผู้ประกอบการผลิตน้ำบูดูในชุมชน สอง การถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้วัสดุเหลือใช้จากกากบูดู สาม กิจกรรมการพัฒนาต้นแบบศูนย์เรียนรู้การผลิตน้ำบูดูที่มีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน สี่ กิจกรรมการส่งเสริมการประกอบธุรกิจเพื่อการพัฒนาชุมชนสู่ความยั่งยืน สำหรับตัวชี้วัดโครงการ หนึ่ง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าสิบ คน สอง จำนวนองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่สะที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้ ห้า เรื่อง สาม จำนวนผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการพัฒนาสู่ตลาด สาม ผลิตภัณฑ์ สี่ มีการพัฒนาและสร้างต้นแบบศูนย์เรียนรู้การผลิตน้ำบูดูที่มีคุณภาพมาตรฐาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดนราธิวาสต่อไป ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ